Minum Yakult setiap hari, sebotol sehari. Sama-sama cegahi, amalkan Kubasmi.
BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก
จงดูซะพวกมนุษย์หุ่นยนต์ทำลายล้างของจริง
ห้ามแตะต้องเจ้านายเด็ดขาด
โจมตีหุ่นยนต์กระป๋องนั่น
ฉันนี่แหละหุ่นยนต์ทำลายล้างพรบ
<laughs> หุ่นยนต์ทำลายล้างเหรออย่างแกเนี่ยนะหุ่นยนต์ทำลายล้างไม่มีกระจกส่องกันหรือไง
พลบอย่าทิ้งฉันไปนะพลบอยู่กับฉันก่อนพลบ
พลบหุ่นยนต์ทำลายล้างภารกิจสุดท้าย เสร็จสิ้น
แกต้องชดใช้ยาปิ้ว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  โอ้ย
ได้เวลาส่งแกไปเจอหุ่นยนต์กระป๋องที่รักแล้ว
กระโดดสายฟ้า
ทำได้แค่นี้เหรอ
ซุปเปอร์หมัดพิฆาต เปลี่ยนร่างเท้ากระเป๋า
จงเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลต
<laughs> เพราะพลังงานหุ่นยนต์ทำลายล้างบทขยี้พวกมันซะ <laughs> เป็นการแสดงที่สนุกเหลือเกิน
หุ่นยนต์นั่นกำลังเจาะพื้นดินใต้โรงเรียน เราต้องรีบไปช่วยเพื่อนๆ
ไม่ต้องกลัวไปเหล่าเด็กน้อยจงก้าวตามความจริงและความยุติธรรม
จงเปลี่ยนเป็นอาหาร
ออโต้บอท Gopal ปัทภีสะเทือน Gopal แอนนาหญิงฉันเพิ่งจัดการเหรอปล่อยเรานะ
คอมพิวเตอร์บีมเราไปเดี๋ยวนี้
เจ้านายครับโอ้เจ้านายทานช็อกโกแลตแสนอร่อยสิครับ
ฉันไม่มีเวลาหรอกฉันยุ่งอยู่นะ
เจ้านายครับท่านเอาแต่ทำงานนะลองกัดสักคำสองคำก่อนแล้วค่อยทำต่อก็ได้นี่
งานฉันจะจบได้ก็ต่อเมื่อฉันเอาชนะเจ้า BoBoiBoy ได้แค่กินช็อกโกแลตแสนอร่อยไปคนเดียวเถอะ
แบบนี้ฉันรับไม่ได้เฮ้ยอะไรนะผมเห็นหนูครับเจ้านายหนู
อะไรนะหนูเหรอเย้ย
<laughs>
โอ้ยหัวฉันนอเลยเป็นความผิดเจ้าหนูตัวนั้นแท้ๆเลยมันอยู่ไหนฉันขอทุบหัวมันด้วยประแจ
อยู่นี่ครับ
ฮะนี่มันเมาส์คอมพิวเตอร์ไม่ใช่เมาส์ที่แปลว่าหนู
ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะครับโอเอนะครับเจ้านาย
โอเอลามปามแล้วหรือไงฮะ เอ๊ะ ลบ แกอยู่ไหนอะลบ ลบ ลบ
โอ้ ฮะ ครับเจ้านายครับ
เยอะ ไง แกพวกแกมาทำอะไรที่นี่แล้วฉันมาอยู่นี่ได้ยังไง
BoBoiBoy ช่วยนายและพามานี่
ใช่นายหมดสติไปพักใหญ่เลย
ฮะช่วยฉันไว้เหรอ โอ้ยเสียฟอร์มอ้าวโอ้ยเอวเคล็ดอีก
อย่าฝืนตัวเองเลยอ่ะดื่มโกโก้ร้อนฉันก่อนสิ
ต้องอาบาก็อยู่นี่ด้วยล่ะคิดว่ามาพักโรงแรมกันหรือยังไง
ที่นี่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการซ่อนตัวนะเอโจโจไม่มีวันตามหาเราที่นี่แน่
ฮะ เขาว่าซื้อต่อที่นี่ไปแล้วนะ เขาต้องมาที่นี่อย่างแน่นอนรอดูเถอะ
ฮะ ถ้างั้นเราต้องช่วยกันระดมความคิดและหาทางเอาชนะเอโจโจ
แกต้องช่วยพวกเราด้วยนะ
ช่วยพวกแกเหรอแกเพี้ยนไปแล้วหรือไงต่อให้โลกแตก3 รอบฉันก็ไม่มีวันช่วยพวกแก เพราะพวกแกแท้ๆเอโจโจถึงหาดาวโลกเจอเพราะพวกแกเอโจโจถึงทำลายพร้อมว่า
แต่ฉันคิดว่านายซ่อมโพลบได้
ซ่อมพลบเหรอ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้หรอก
อ่ะ
โทษทีเขาเศร้าอยู่เบะ
ฮะกะอยู่แล้วไม่รู้จักบุญคุณเราช่วยเขาออกมาแต่ไม่คิดจะขอบคุณสักคำอ่ะ
ปล่อยเขาไปก่อนเถอะตอนนี้เขากำลังเศร้ามาก
เฮ้ยนายไม่น่าหลวมตัวไปช่วยเขาเลย
ถามจริงนายจะปล่อยให้เขาตายเหรอไม่เห็นใจอดูดูบ้างเลยเหรอ
ทำไมต้องรู้สึกเห็นใจเขาด้วย
เฮ้ยก็เพิ่งเสียหุ่นยนต์คู่ใจไปนะ
ใครสนแล้วครับต๊อกBoBoiBoy เนี่ยชอบใจอ่อนกับเอเลี่ยนปีศาจ
โอ้เอ้ยนายเองก็เคยร่วมมือกับอาดูดูนายก็จอมปีศาจไม่แพ้กันหรอก
นายว่าไงนะ
นายได้ยินฉันไม่ต้องทำเนียนนะ
เฮ้ยนี่พอได้แล้วเราต้องหาทางเอาชนะเอโจโจไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยก็คิดมาหลายชั่วโมงแล้วแต่ก็ยังไม่ได้อะไรขึ้นมา
เพราะนายไม่ได้ใช้สมองคิดไง
แล้วนายใช้อะไรคิดน่ะเท้าเหรอ
พอได้แล้วพวกนายต้องทำงานด้วยกันสิไม่งั้นจะชนะเอโจโจได้ยังไง
เราพยายามแล้วไม่มีประโยชน์
เฮ้ยถึงเรารวมพลังกันมันก็ไม่พอ
ถ้าเรื่องพลังน่ะเราเหลือทางเลือกสุดท้ายทางเดียว
ฮะพลังพิเศษตัวใหม่เหรอ
แค่เรายอมแพ้น่ะ
เฮ้ย
นี่
คือล้อเล่นแหม โอเคฉันคิดออกอย่างหนึ่งละ
ขาดอีกสองฉันก็จะได้ครอบครองกำไลพลังครบทุกอันแล้ว
ฮะแกคิดว่ากำไลพลังเป็นของสะสมหรือยังไง
คอมพิวเตอร์ระบุตำแหน่งของ BoBoiBoy ได้หรือยัง
ยังไม่ได้ครับเขาซ่อนตัวหลบหลีกเรดาร์ผมได้
ฮะ BoBoiBoy จะมาช่วยพวกเราและเตะก้นแกคอยดูเถอะ
<laughs> จริงเหรอฉันเห็นเขาวิ่งหนีป่าราบเลยล่ะแกไม่เห็นหรือไง
<laughs> เพราะแกไม่เคยได้ยินสุภาษิตนี้ตบมือทีหลังดังกว่า หรือช้าๆได้พระเล่มงามสินะจริงอยู่ที่ BoBoiBoy วิ่งหนีไป แต่เขาจะกลับมาเล่นงานแกในอีกไม่กี่อึดใจนี้
เยี่ยมมากครับสุดยอดสุดยอดเลย
เฉียบมากครับคุณครูปาปา
<laughs> ขอบคุณขอบคุณนี่เลยรับนำบัตรฉันไปเผื่อว่าตอนจัดงานเลี้ยงวันเกิดหรือว่างานเลี้ยงครอบครัวอยากจะเชิญฉันไปพูดปลุกใจก็โทรมาฉันจะไปค่าตัวฉันต่อรองได้นะโอเค
ว้าวเป็นนามบัตรที่เท่มาก
ไม่สงสัยเลยทำไมโลกยังล้าหลังเพราะมีแต่ตัวตลกอย่างหมอนี่
ฉันสามารถเบนความสนใจเด็กๆให้ไม่กังวลกับปัญหาที่ต้องเผชิญได้สำเร็จ
อย่าเพิ่งยอมแพ้ BoBoiBoy กับ Fang จะต้องมาช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ใช่ถูกต้องใช่เลยแน่นอนที่สุด
สุดยอด
<laughs> แน่นอนที่สุดแน่นอน
อยากรู้จริงว่าไปซ่อนอยู่ไหน
เอโจโจ
อาดูดูเหรอ
ถ้าแกกำลังตามหา BoBoiBoy เขาอยู่ฐานทัพลังกระดาษ
ลังกระดาษของแกน่ะเหรอ
ใช่ พวกมันช่วยฉันแล้วก็พามาที่นี่ ทำพลาดครั้งใหญ่ซะแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านักเรียนของฉันจะโตขึ้นเป็นอาชญากรอวกาศ
คอมพิวเตอร์ เตรียมตัวเดินทางได้ <laughs> ในที่สุดอาดูดูก็ทำตัวเป็นประโยชน์ ออกมา BoBoiBoy
เอโจโจมาแล้ว
ครั้งนี้พร้อมไหม Fang
พร้อมสิ
ฮะยังไม่ยอมออกมาสินะคอมพิวเตอร์ปล่อยหุ่นยนต์ทำลายล้างได้เลย
ได้ครับนาย
ปฐพีถล่ม ปฐพีสะเทือน และเจอนี่โกเลมปฐพี ว้าว
นั่นแหละลูกศิษย์ฉันล่ะ
ยอมแพ้ซะเถอะยะยะยะ
<laughs> แต่ก็แค่นักเรียนแลกเปลี่ยนนะ
ฉันจะเหยียบแกให้แบนเลยแบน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ฮะ
ฮะคิดว่าแค่นั้นจะเอาชนะหุ่นยนต์ของฉันได้เหรอ
เฮ้ยย่า เอ๊ะทำไม BoBoiBoy สู้อยู่คนเดียวล่ะ
นั่นน่ะสิ Fang ไปไหน
จัดการเขาเดี๋ยวนี้
เพราะปัทภี เฮ้ยย่า เฮ้ยย่า เจอนี่เลย ฮะ ฮะ เร็วเข้าไซโคลนพายุอัศนี
ไซโคลนทะลวง
<laughs> พยายามไปก็ไร้ค่า
ไม่ได้ผลเลย
โอ้ย หัวหมุนติ้วเลย
ฮะถึงตาฉันละดาบอัศนี ยา ในที่สุดก็ได้ผล
ว้าวฉันว่าเราชนะได้แล้ว
เย้
โจมตีกลับ
เขาเรียกเกราะกลับมาได้ด้วยเหรอ เฮ้ย พายุดาบอัศนี
ฮะไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮะ รวมพลังเกราะมาไว้ด้านหน้า
ฮะ โรงเล็บเสาปัทภี
ว้าว
เยอะ มารวมกันเร็ว
รวมพลังโจมตี ไฮเปอร์ทอร์นาโดลิฟ พร้อมยังยา เมกาไซโคลนทะลวง
เมกาดาบอัศนี
นั่นท่ารวมพลังใหม่ของ BoBoiBoy
ว้าว
ที่ทำลายฝ่ามือดินนั่นซะดึงพลังเกราะกลับมา ยิงปืนใหญ่ทำลายล้าง
<laughs>
ไม่เป็นไปไม่ได้
เย้พวกเขาทำสำเร็จ
ว้าว
ฮะ
อะไรนะไม่ได้ผลเหรอ
จัดการพวกมันให้สิ้นซาก
เราถ่วงเวลาให้เขาได้สำเร็จ
ชาโด ดราก้อน
อ๋อ
ว้า
โอ้สุดยอดไปเลย
วยอดเลย
ชาโดดราก้อนโจมตียา ฮะแกเสร็จฉันแน่ ยา
ว้าว สุดยอด
เฮ้ย เฮ้ยถึงรวมพลังกันก็ไม่พอ
ถ้าเรื่องพลังน่ะเราเหลือทางเลือกสุดท้ายทางเดียว
ฮะพลังพิเศษตัวใหม่เหรอ
แค่เรายอมแพ้น่ะ
เฮ้ย
นี่
ล้อเล่นล้อเล่นคือเนี่ยโอเคฉันคิดอะไรออกอย่างหนึ่งละฉันต้องให้พลังกับ Fang เต็มรูปแบบ
เต็มรูปแบบเหรอ
ใช่แล้วช่วยถ่วงเวลาให้ฉันตอนฉันเรียกชาโดว์ดราก้อนนะ ใน ที่สุดฉันก็เก่งกว่า BoBoiBoy
Fang
เขาใช้พลังทั้งหมดในครั้งเดียวเลย
ไม่เป็นไรให้เขาพักฉันจะปิดจ็อบเอโจโจเอง
ชาโดว์ดราก้อนของ Fang เท่ระเบิดเลย
เหมือนกับว่า Fang จะมีพลังแกร่งกว่าใคร เขิน
เฮ้ยเอโจโจไปไหน
เอ๊ะ
เหมือนว่าฉันต้องออกโรงไปจัดการแกด้วยตัวเอง
รายการ MWM PNA ต้อนรับวันใหม่กับคุณโพลบและอาดูดูเชิญพบกับคุณอาดูดู
ไม่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นใครทำแบบนี้กับคุณเหรอครับ
บอย
อ้าวตายแล้วเหรอ ตื่นครับคุณครับตื่นตื่นคุณอาดูดูอย่าเพิ่งตายตอนนี้
เอ้ยฉันโดนซ้อมอย่างไร้เหตุผล
ขอโทษครับเจ้านายผมไม่คิดว่าเรื่องผีนั่นจะสร้างปัญหาให้เราได้
นั่นน่ะสิแกจะรู้ได้ยังไงก็แกเชื่อเรื่องผีงมงายนั่นเกินกว่าเหตุไปนะสิ มันไม่มีจริงหรอกผี
งมงายแต่มันก็เท่เหมือนกันนะครับ
นั่นแหละเท่ เผาซะให้หมดเผาให้เกลี้ยงอย่าให้เหลือ
เจ้านายหนังสือของผมอย่านะ ไม่
หนังสือแบบนี้มันไร้สาระมันล้างสมองของแกรู้เอาไว้ แกขายยานอวกาศฉันแลกกับทัพพีไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอ
แต่มันไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอโจโจมาถึงเขาจะทำอะไรกับฉันจะทำอะไรกับฐานทัพลังกระดาษฉัน ที่นี่เป็นบ้านหลังเดียวของฉันแต่ก่อนมียานแต่ขายไปแล้ว แต่อย่างน้อยก็ยังเหลือพลบและคอมพิวเตอร์
ไม่ต้องห่วงครับเจ้านายไม่ว่ายังไงเราจะอยู่เคียงข้างเจ้านายเสมอ